สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 25 สิงหาคม 2568 เนาะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะทุกคนพอดีวันนี้ป้าบัวมีงานเยอะนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้ไลฟ์ทำอาหารตอนเช้าเนาะค่ะวันนี้ป้าบัวก็มีเรื่องราวของอาโวคาโดเนาะมาฝากทุกท่านนะคะอาโวคาโดนี่ก็จะเป็นผลไม้เมืองหนาวเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้ที่ประเทศไทยก็ปลูกได้แพร่หลายเนาะจากเดิมปลูกได้เฉพาะทางภาคเหนือนะคะ ตอนหลังเนี่ยป้าบัวก็เห็นทางภาคอีสานก็ปลูกได้เยอะนะปลูกได้ทั่วไปเลยนะคะทุกคนค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาให้กำลังใจป้าบัวนะคะ ทั้งท่านที่เข้ามารับชมในช่วงที่ป้าบัวไลฟ์สดเนาะแล้วก็ท่านที่เข้ามารับชมในช่วงของการให้กำลังใจกันย้อนหลังนะคะป้าบัวก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะค่ะช่วงนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านพักที่ริมอ่างเก็บน้ำสนามบินเก่าอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ที่นี่บรรยากาศดีมากค่ะป้าบัวตั้งค่าแป๊บหนึ่งนะคะ ขอบคุณหนึ่งท่านค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกๆการติดตามเนาะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้กำลังใจป้าบัวเสมอมาเลยเนาะค่ะวันนี้ก็ป้าบัวก็จะมาเล่าเรื่องของอาโวคาโดให้ฟังนะคะ คือป้าบัวก็เป็นคนชอบทานอาโวคาโดเนาะคุณยายเองก็ชอบทานอาโวคาโดนะคะ ตอนแรกๆเราบ้านเราก็กินกันไม่เป็นเนาะพอเราได้ลองชิมมันอร่อยนะแล้วอาโวคาโดที่ป้าบัวชอบทานนะคะก็จะเป็นพันธุ์แฮสนะคะทุกคนเนาะพันธุ์แฮสแต่มันจะเป็นลูกเล็กๆลูกเล็กๆนะป้าบัวทานครั้งแรกก็ที่กรุงเทพแหละแฮสเนี่ยลูกหนึ่งตอนนั้นนะคะหลายปีมาแล้วนะลูกหนึ่ง39 บาทด้วยลูกน้อยๆเนาะเราก็บอกโอ้มันคือแพงแท้อยากมากินเบิ่งเด้มันเป็นรสชาติจั่งใดพอกินเนาะมันโอ้มันอร่อยเนาะแล้วก็ไปอ่านดูเขาบอกว่ามันมีประโยชน์เยอะสำหรับอาโวคาโดเนาะป้าบัวก็จะกินแต่แฮสเนี่ยแหละค่ะตอนหลังมันก็จะลดราคาลงมานิดนึงจากลูกละเท่าไหร่อ่ะ39ก็เหลือ29เนาะ29 25อะไรเงี้ยเราก็กินพอตอนหลังมันมี ตอนหลังมันมีอาโวคาโดพันธุ์เวียดนามนะคะทุกคน มันจะเป็นลูกยาวๆเนาะป้าบัวก็ลองกินดูเออมันอร่อยดี มันอร่อยดี เหมือนกันมันเหนียวหนึบนะคะแล้วก็เปลือกบางเนาะ ทีนี้ป้าบัวก็ไม่เคยกินไอเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าพันธุ์บัคคาเนียเนาะ มันจะเป็นลูกกลมๆนะคะเดี๋ยวป้าบัวให้ดูป้าบัวไปเห็นในเพจหนึ่งเนาะ เราก็เลย ลองสั่งมาดูลังหนึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง นี่นะคะ บ้านรกหน่อยเด้อนี่นะคะนี่ก็จะเป็น พันธุ์บัคคาเนียค่ะทุกคน เนี่ยป้าบัวสั่งมาหนึ่งลังนี่แหละเต็มลังเลย ประมาณเท่าไหร่เนาะจำไม่ได้แล้ว250 บาทบ่เนี่ยค่ะลังเนี่ยเนี่ย ลูกเขาจะเป็นแบบเนี้ยเขาเรียกว่าพันธุ์บัคคาเนียนะคะทุกคนเนี่ยก็จะเป็นประมาณเนี้ยเนาะเออเราไม่เคยกินเนี่ยเราเคยจะกินแต่แฮทมันจะลูกเล็กกว่านี้นะคะแล้วก็ลูกที่เป็นยาวๆเนาะนั่นแหละเราจะกินแบบนั้นอันนี้เราไม่เคยกินเราก็สั่งมาโอ้ยทุกคนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง โอ้แข็งปาหัวหมาเนี่ยหมาร้องเลยนะคะ มาวันแรกนะ เมื่อสักเท่าไหร่เนาะ4 วันก่อนเนี่ยนะของมาถึง นะคะพอเปิดดูโอ้ยตายแล้วลูกมันสวยนะทุกคนเนาะเนี่ยลูกแต่ละลูกเนี่ยที่เขาใส่มาในกล่องนี่สวยสวยทุกลูกเลยทุกคนแต่กินไม่ได้ มันแข็งมากเลยเนาะป้าบัวก็เลย message ไปถามคนขายนะเขาบอกว่ามันต้องบ่ม เออมันต้องบ่มก่อนนะป้าบัวก็เลยบ่มไว้ในเนี้ยค่ะบ่มไว้ในลังเนี่ยแหละค่ะ ก็มาบีบมาบี้ดูทุกวัน เออก็ไม่สุกสักทีว่าเอ๊ะมันสิได้กินบ่เนาะเราอยากกินเนาะ เสร็จแล้วเมื่อวานนี้ก็จะมีลูกหนึ่งมันสุกนะคะป้าบัวก็ลองผ่ากินดูเอออร่อยดีค่ะทุกคนเนาะ แล้ววันนี้ก็สุกอีกลูกหนึ่งก็แสดงว่าที่เขาส่งมาให้เราเนี่ยมันจะทยอยสุกหรือไงเนาะป้าบัวก็ไม่ทราบเดี๋ยวรอดู ลังที่เหลืออยู่นี้นะคะเพราะว่าน้องสาวเล่าให้ฟังเนาะเขาเคยสั่ง อาโวคาโดนี่แหละมา ปรากฏว่าทั้งลังเนี่ยทั้งลังที่เขาสั่งมาเนี่ยอันนั้น300กว่าบาทนะทั้งลังเนี่ยกินได้2ลูกนอกนั้นต้องทิ้งหมดเลยกินไม่ได้ป้าบัวก็อยากจะดูว่าเอออันนี้มันจะกินได้ไหมเนาะแต่มันกินได้2ลูกแล้วนะคะทุกคน แต่ไอ้ที่กินได้เนี่ยก็คือว่าป้าบัวสังเกตเห็นพอเราหยิบขึ้นมาเนี่ยผิวมันจะนิ่มนะไอ้ตัวที่กินได้แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นค้ำๆทำไมมันจะต้องค้ำๆด้วยป้าบัวก็ไม่เข้าใจเดี๋ยวจะต้องลองถามคนขายดูนะว่าทำไมตรงนี้มันคล้ำ แต่แล้วพอมันคล้ำนะคะพอเราผ่าออกมาเนาะ พอเราผ่าออกมามันก็จะเป็นแบบเหมือนแบบว่ามันจะเป็นสีไม่น่ากินนะคะ ป้าบัวก็เลยต้องเฉือนทิ้งนะคะมันจะเป็นสีช้ำๆนะแต่ตอนเป็นลูกเนี่ยมันไม่มีลูกช้ำเลยนะมันสวยสวยมากเลยทุกคนเนี่ยสวยทุกลูกเลยนะคะเนี่ยค่ะนี่คืออาโวคาโดพันธุ์บัคคาเนียนะคะทุกคนเนาะนี่เนี่ยค่ะมันจะสวยทุกเนี่ยมันจะเป็นค้ำๆแบบเนี้ยแต่ไอ้ลูกนี้มันยังกินไม่ได้เนาะเนี่ยมันยังไม่นิ่มเนี่ยมันจะเป็นค้ำๆแบบเนี้ย เนี่ยมันจะเป็นค้ำๆแบบเนี้ยค่ะทุกคนเสร็จแล้วพอเราไปผ่านะข้างในมันก็จะเป็นแบบเป็นสีแบบไม่น่ากินเราก็ต้องเฉือนไอ้ตรงนี้ทิ้งนะคะแต่ถามว่ารสชาติเป็นยังไงรสชาติก็โอเคอยู่นะสำหรับป้าบัวนะคะแต่ไม่ทราบว่าท่านอื่นจะเป็นอย่างไรเนาะสำหรับป้าบัวว่ามันโอเคอยู่เนาะอันนี้ก็เป็นพันธุ์บัคคาเนียนะคะทุกคนเนาะลังนี้ป้าบัวซื้อมาเป็นเพจอะไรจำไม่ได้แล้ว ของจังหวัดตากนะคะทุกคนเนาะเสร็จแล้วป้าบัวก็มาผ่าเนาะผ่าเดี๋ยวป้าบัวให้ดูเนี่ยค่ะที่เราผ่าออกมาแล้วเนี่ย เม็ดเขาเนี่ยอันนี้เปลือกเขานะเปลือกหนามากเลยทุกคนค่ะเนี่ยเปลือกเขาแบบหนามากเลยเนี่ย มันจะเป็นประมาณนี้เนาะแต่เราดูเม็ดแต่เม็ดใหญ่เนาะ เปลือกหนาเม็ดใหญ่นะคะพันธุ์บัคคาเนียเนาะแต่ที่ของสายพันธุ์เวียดนามที่ป้าบัวเคยทานเนี่ย เปลือกเขาจะบางแล้วก็เม็ดจะนิดหนึ่งเนื้อจะเยอะแล้วก็หนึบอันนี้ก็ความหนึบก็พอสมควรนะคะไม่ถึงกับแบบหนึบเยอะอะไรเนี่ยค่ะหนึบเหมือนอาโวคาโดทั่วๆไปอะนะคะแต่อย่างของเวียดนามนี่มันเหนียวหนึบนะคะทุกคน นี่ค่ะป้าบัวก็พอผ่าออกมาแล้วมันจะเป็นประมาณเนี้ยค่ะไอ้ส่วนที่เป็นตรงหัวเนี่ยค่ะป้าบัวก็เฉือนทิ้งไปบางส่วนเนาะเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะคะอาโวคาโดเนาะซึ่งเราสามารถที่จะ รับประทาน แบบนี้เลยก็ได้ก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่ป้าบัวทานกับไอ้เนี่ยค่ะ นี่น้ำผึ้งเอามาจิ้มน้ำผึ้งอุ๊ยทุกคนอร่อยมากเลยนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาให้กำลังใจป้าบัวนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะก็มาแนะนำเรื่องของอาโวคาโดอันนี้เป็นพันธุ์บัคคาเนียนะคะทุกคนเนาะ ขอบคุณ 11 ท่านนะคะเข้ามาแล้วก็ตอนนี้เหลือ 5 ท่านขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับป้าบัวด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะมาอยู่ตรงนี้นะคะก็พาไปชมธรรมชาตินะคะท่านใดที่ชอบธรรมชาติเนาะ ดู นกนะคะดูน้ำดูท้องฟ้าดูพระอาทิตย์ดูนาข้าวเนาะแถวๆนี้นะคะท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมเนาะเข้ามาดูในไลฟ์สดเนาะในคลิปช็อตนะคะแล้วก็ในคลิปปกติของป้าบัวนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมอบให้กับป้าบัวเสมอมาเลยนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้ป้าบัวด้วยเนอะวันนี้ยังไม่ได้สักไลค์เลยขอบคุณค่ะค่ะทีนี้ป้าบัวก็จะเล่าให้ฟังเนาะ เรื่องของอาโวคาโดเนี่ยนะคะหลายๆคนก็บอกว่า มันแพงเนาะตอนนี้มันราคามันก็ค่อยๆค่อยๆลดราคาลงเรื่อยๆแล้วนะคะทุกคนเนาะ ป้าบัวเห็นบางเพจเขาขายอะไรอะลังหนึ่งเนี่ย100เท่ากับตกกิโลละ20 บาทลังหนึ่งมี5กิโลไม่กล้าสั่งมาไม่รู้มันจะเป็นแบบไหนนะคะแต่ดูลักษณะลูกที่เขาขายเนี่ยเหมือนพันธุ์บัคคาเนียนี้เลยนะคะทุกคนเนาะ บัคคาเนียก็จะเป็นเปลือกหนาเปลือกหนานะเม็ดใหญ่นะคะแล้วก็เนื้อก็ไม่ค่อยเยอะแต่ก็พอทานได้นะคะทุกคนเนาะ สำหรับประโยชน์ของอาโวคาโดเนาะ ก็มีสุขภาพมีประโยชน์ หลักๆอย่างนี้นะคะอันดับแรกก็คือช่วยลดน้ำหนักเนี่ยสาวๆนะคะที่ต้องการลดน้ำหนักเนี่ยก็จะชอบนะคะเพราะว่าอาโวคาโดเขามีใยอาหารสูงนะคะแต่ว่ามีคาร์โบไฮเดรตและก็น้ำตาลต่ำแล้วก็มีไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวหรือเรียกว่าไขมันดีเนาะนั่นแหละ ที่ช่วยให้รู้สึกอิ่มนานขึ้นแล้วก็ลดความอยากทำให้เราสามารถควบคุม น้ำหนักได้ดีนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เขาก็จะบำรุงหัวใจกรดไขมันดีในอาโวคาโดนะคะ ช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดเลวหรือ LDL นะคะแล้วก็เพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดีหรือ HDL นะคะซึ่งช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดตีบนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นก็หามาทานเนาะช่วงนี้จะเป็น ฤดูของเขาเลยอาโวคาโดช่วงนี้จะราคาถูกนะคะนอกจากนี้ก็มี อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องเซลล์ต่างๆในร่างกายจากการถูกทำลายนะคะทุกคนเนาะทานบ่อยๆทานเป็นประจำนะคะอิ่มนานลดความอ้วนได้ต้านอนุมูลอิสระแล้วก็บำรุงสายตานะคะเขามีวิตามิน A และก็สารลูทีนกับ ซีแซนทีนนะคะที่ช่วยบำรุงสุขภาพดวงตาลดความเสี่ยงต้อกระจกแล้วก็จอประสาทตาเสื่อมนะคะทุกคนเนาะอีกอันหนึ่งก็คือนี่ ทุกคนดีมากเลยช่วยในการขับถ่ายอันนี้ป้าบัวยืนยันเลยนะคะช่วยในการขับถ่าย ใยอาหารในอะโวคาโดช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบขับถ่ายให้ดีขึ้นแล้วก็ช่วยให้ลำไส้มีแบคทีเรียที่เป็นประโยชน์ค่ะทุกคนเนาะค่ะแล้วก็มีวิตามินซี ซึ่งช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย อันเนี้ยผู้หญิงต้องชอบแน่ๆเลยนะคะ บำรุงผิวพรรณนะคะ วิตามินและแร่ธาตุต่างๆในอาโวคาโดเนี่ยมีส่วนช่วยในการบำรุงผิวพรรณให้แข็งแรงค่ะทุกคน และอีกอันหนึ่งก็คือป้องกันโรคปากนกกระจอกนะคะ ในอาโวคาโดก็จะมีวิตามิน B นะคะ จะช่วยลดการอักเสบ แล้วก็ป้องกันการเกิดโรคปากนกกระจอก แล้วก็อาการเหน็บชาได้ค่ะทุกคนเนาะ ซึ่งการทานอาโวคาโดนี้นะคะทุกคนเนาะ ก็สามารถที่จะเนี่ยแบบเนี้ยเลยนะคะ ก็บางคนก็ไม่อะไรมากก็ผ่าออกมานะคะ แล้วก็กินได้เลย อย่างป้าบัวก็ป้าบัวว่าชอบอย่างเงี้ยมาจิ้มน้ำผึ้งอร่อย หรือจะจิ้มนมสดก็อร่อยนะคะทุกคนเนาะนอกจากนี้นะคะก็นำเนี่ยค่ะ อาโวคาโดเนี่ยไปปั่นทุกคนไปปั่นให้เป็นครีมนะคะ แล้วก็เติมน้ำผึ้งไปนิดหนึ่งบีบมะนาวไปนิดหนึ่งนะคะทุกคนเอาไปแช่ในช่องฟรีซประมาณสัก1ชั่วโมงนะเอาออกมาทานนะทุกคนมันจะเหมือนไอติมอาโวคาโดเลยอร่อยมากเนาะแล้วนอกจากนี้อาโวคาโดนี้นะคะก็ยังสามารถที่จะ นำไปใส่ในสลัดเนาะ นำไปใส่ในอาหารบางคนชอบทานอาหารแล้วก็โรยอาโวคาโดไปก็โอเคเนาะ นำไปปั่นทานปั่นเป็นน้ำอาโวคาโดก็ได้นะคะก็ใส่น้ำลงไป นิดหนึ่งนะคะเพื่อให้เขาดูดขึ้นมาได้นะคะน้องหมิวน้องหมิวขอบคุณนะคะน้องหมิว ที่ร้านน้องหมิวมีอาโวคาโดปั่นไหมเนาะเนี่ยค่ะ ป้าบัวก็มาเล่าเรื่องประโยชน์ของอาโวคาโดให้ฟังนะ อ๋อขอบคุณค่ะน้องหมิวขอบคุณมากๆเลยนี่เป็นขอบคุณ14ท่าน1ไลค์นะคะเนาะแล้วก็บางคนเขาก็นำเอาไปทำ เป็นส่วนผสมของ ป้าบัวเห็นของเค้กเนาะ ของเค้กนะคะ เป็นหน้าเค้กเหมือนเค้กหน้าส้มอันนี้ก็เป็นเค้กหน้าอาโวคาโดอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนเนาะก็เป็นการเพิ่มมูลค่าของ ผลผลิตนะคะเนาะอาโวคาโดเนี่ยค่ะป้าบัวก็เห็นประโยชน์เขาหลายอย่างแต่ป้าบัวชอบทานแบบเนี้ยค่ะแล้วก็ชอบแบบเอาไปปั่นนะคะทุกคนเนาะค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกๆกำลังใจนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจป้าบัวสำหรับ ไลฟ์นี้นะคะค่ะป้าบัวก็ จะขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้เนาะมา เปิดค่าการมองเห็นนะคะทุกคนค่ะ ป้าบัวก็เล่าประโยชน์เนาะ เล่าประโยชน์ของอาโวคาโด ให้ได้รับทราบกันไปแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะอาโวคาโดนี่จะมีหลายพันธุ์ก็แล้วแต่ท่านเนาะแล้วแต่ท่านว่าต้องการแบบไหนพันธุ์เนี้ยพันธุ์ที่ป้าบัวเอามาโชว์เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นพันธุ์บัคคาเนียเนาะแต่ว่าถ้าเป็นพันธุ์อื่นๆ มีเยอะมีหลายพันธุ์เราไปเลือกหาซื้อได้ตามที่เราต้องการเนาะป้าบัวชอบพันธุ์ที่เป็นลูกยาวๆอะค่ะ ที่เป็นพันธุ์มาจากเวียดนาม อันนั้นแบบมันเหนียวหนึบแต่มันจะราคาแพงกว่านี้นะคะ จะราคาแพงกว่านี้นิดนึง แต่ว่าช่วงนี้ป้าบัวไม่เห็นเนาะแล้วก็ตามที่ไลฟ์ตามเพจต่างๆก็ยังไม่มีนะคะ อันนี้ป้าบัวก็จะทานไปเรื่อยๆนะคะ เห็นเหมือนเขาแบบสุกวันละลูกสองลูกอะไรประมาณนี้นะคะค่ะป้าบัวก็ขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะที่แวะเข้ามานะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพอนามัยสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ พบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ